สวัสดีครับ ผมนิกจาก Channel Nick Tanakrit นะฮะไม่ได้เจอกันค่อนข้างนานทุกคนสบายดีกันไหมฮะช่วงนี้ฝนตกนะแล้วก็น้ำท่วมด้วยนะครับ วันนี้ ตามทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ตามที่ขึ้นไว้ที่ชื่อคลิปนะ ว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็คือผมจะมาพูดในเรื่องของส่วนของBixby Routine ของทาง Samsung มันค่อนข้างจะคล้ายกับอะไรนะ Shortcut หรือว่าของทาง Apple หรือเปล่านะฮะก็มันก็ช่วย หลาย ๆ เรื่องในชีวิตเหมือนกันนะในถ้าเกิดเราใช้โทรศัพท์ของ Samsung อะนะ โดยเฉพาะ Galaxy Fold Z Fold 4 ตัวนี้นะที่ผมได้มานะครับพอดีผมเข้าไปดูในตัว Bixby Routine เนี่ยมันค่อนข้างจะมีฟังก์ชันหลายตัวที่ทำให้การทำงานของเราสะดวกมากขึ้นนะเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะก็ใช้ตัว Bixby Routine ตัวนี้อยู่แล้วนะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ใช้มันนะครับก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงเดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าเอ้ยมันช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นกับการใช้โทรศัพท์ยังไงได้บ้างนะครับเรามาดูฟังก์ชันมันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนอะ จริงๆแล้วไอ้เจ้า Bixby Routine นะครับมันมีมาในโทรศัพท์ Samsung หลายๆ รุ่นอยู่แล้วนะแต่ว่าในตัวของ Galaxy Z Fold4 ตัวนี้นะมันค่อนข้างมีประโยชน์นะฮะ อย่างเช่นนะครับหน้าจอโทรศัพท์ปกติอย่างนี้นะมันก็ใช้งานปกติแต่ถ้าเกิดผมพลิกหน้าจอมาเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยนะ มันกลายเป็นว่าบางคนไม่ชอบให้มันเป็นแบบนี้อยากให้มันเป็นแนวตั้งอย่างเดียวครับ เราก็จริงๆมันก็ทำได้บางคนบอกเฮ้ยเราก็แค่ไปปรับตรงนี้ ตรงAuto Rotate เนี่ยนะครับ ให้ปิดซะก็จบใช่ครับมันทำอย่างนั้นได้หรือ กดค้างเข้าไปเนี่ยมันก็จะให้เลือกว่าจะ rotate แบบไหนอะ rotate แค่หน้า home screen lock screen หรือว่า voice screen แล้วก็เลือกเปิดปิดได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นมือถือทั่วไปมันก็ใช้งานอย่างนั้นได้ครับ แต่ด้วยความที่เรา ใช้ตัว Galaxy จอพับอย่างเงี้ยเวลาเราเปิดหน้าจอออกมานะ ฮะ โทรศัพท์เนี่ยมันออกแบบมาให้ใช้ในแนวนอนได้ด้วยครับ นึกออกไหมฮะแล้วถ้าเกิดเราไปปรับ Home Screen ไม่ให้มันพลิกเนี่ย หน้านี้ก็จะไม่พลิกด้วยครับ ทีนี้ ตรงนี้แหละ Bixby Routine มันก็จะมีประโยชน์ในส่วนอะไรประเภทนี้นะครับมันช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะบางคนที่ไม่เคยใช้งานเลยนะเดี๋ยวผมจะสอนว่าเปิดใช้งานยังไงแต่ว่าถ้าเกิดคนที่เคยใช้งานอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะ เข้าไปที่ Setting ครับ ตั้งค่านะ พิมพ์หาเลยครับว่า Bix B I X B Y นะครับ Bixby เป็นวรรค R ตัวเดียวก็ขึ้นแล้วครับมันจะอยู่ใน Advanced Feature นะครับ เลือกเปิดซะนะครับเลือกเปิด มันจะอยู่นะฮะแล้วก็แตะทีหนึ่ง Advanced Feature นะครับ Bixby Routine นะครับ เข้ามาดูครับหน้าตรงเนี้ยนะ มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างให้เราเลือกใช้นะ อย่างถ้าเกิดเราจะ add เองก็ได้ add if if นู่น if นี่ ถ้าอย่างงู้นถ้าอย่างนี้ให้มันทำอะไรนะ หรือพอเราเลือกใช้งานแล้วเนี่ย มันก็จะมาโผล่ในตรงส่วนของ my routines เนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันมีอะไรแนะนำเราบ้าง suggested for you ก็คือสิ่งที่เขาแนะนำเนะอันบนนี้ก็คือปิดเสียง เพื่อที่คุณจะได้ไม่ถูกรบกวนอะไรอย่างนี้นะ หรือ adaptive routine เช่นก่อนนอนเนี่ยก่อนนอนให้ปิดเสียงหรือว่า ชาร์จ wireless ปิดไปอะไรประมาณนี้เพราะมันไม่จำเป็นต้องชาร์จเร็วนะก่อนนอนนะฮะสายเสียงก็ปิดริงโทน0%อะไรเงี้ยแล้วก็เลือกได้แล้วกด view more แล้วนะครับ view more ในที่ผมใช้นะที่ผมชอบใช้ ก็จะเป็นตัวsave battery at night อันนี้ดีครับ ถ้าเกิดว่ามันเครื่องมันจับได้ว่าเราเนี่ยหลับอยู่นะ แล้วเราไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์ไว้ charging status not charging อะนะ ให้เปิด power saving ก็คือโหมดประหยัดพลังงาน แปลว่าเช้ามาแบตเราจะเหลือเยอะนะฮะ ถ้าเราชอบเฮ้ยอันนี้ดีกด save ครับ ตรงนี้เลยนะ save ด้านล่าง save ปุ๊บ มันก็จะอยู่ใน my routine ที่ผมบอกใช่ไหมไปต่อครับ view more นะดูต่อ cover screen portrait view เห็นไหมอันเนี้ยที่เมื่อกี้ผมบอกว่า ผมไม่อยากให้หน้าจอตอนที่ผมปิดฝาพับอ่ะมันเป็น portrait view นะ อยากให้ด้านหน้าด้านในอย่างเดียวที่สามารถพลิกได้นะ อันนี้ช่วยได้ครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราปิดมือถือพับไว้นะครับ แล้ว Screen Orientation เนี่ย หมายถึงว่าหน้าจอมันก็จะตั้งอยู่เป็นแนวตั้งอย่างเดียวนะครับ อันนี้ดีนะก็เซฟไปนะ มี 2 อันแล้วเนะมาดูต่อ มีอะไรน่าสนใจไหม Save battery when phone is closed ประหยัดพลังงานถ้าเกิดโทรศัพท์ปิด หมายถึงว่าปิดพับหน้าจอไปเงี้ย แล้วแบตเตอรี่เหลือ 5%เขาก็จะลด motion พวกแบบจากปกติมันเป็น adaptive นะ ถึง 120 Hz เป็น standard ก็คือ 60 Hz นะฮะทำให้แบตเราสามารถใช้งานได้นานขึ้นนั่นเองนะ ยืดอายุให้ก่อนที่แบบจะหมดนะ ก่อนที่จะเจอที่ชาร์จ at home เมื่อถึงบ้าน if สถานที่ก็ได้นะ เช่นแบบเราก็เลือกสถานที่ถ้าเกิดถึงบ้านเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ Wi-Fi เปิด Wi-Fi ใช้ Wi-Fi ที่บ้าน เสียง volume ลดเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้แล้วแต่เราเลือกได้หมด In the dark ถ้าเกิดอยู่ในที่มืดใช่ไหมอย่างเซตเวลานะเซตเวลาหมายถึงว่ากลางคืนกลางคืนเราก็แบบสามารถปรับจอให้เป็น dark mode อัตโนมัติ กลางวันก็ใช้เป็น light mode ก็ได้นะ Eye Comfort Shield ก็คือช่วยถนอมสายตานั่นแหละนะครับ Seamless connection ก็คือประมาณว่าถ้าเกิด Wi-Fi ที่เราใช้เนี่ยมันลดเหลือ 2 ขีดหรือว่าน้อยกว่านั้นเนี่ยให้สลับไปใช้ 5G หรือ 4G ทันทีก็คือใช้ข้อมูลผ่านซิมการ์ดได้เลยนะครับ ก็ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะแบบ ไร้รอยต่อใช้คำนี้เนาะไร้รอยต่อนะ เนี่ยมีเยอะแยะเลยมีเยอะแยะเลยลองไปเล่นดูนะครับผมว่ามีประโยชน์มาก เนี่ย more accessible เอ่ย focus เอ่ยคือเขาจะแบ่งหมวดหมู่ให้เราไว้ใช้งานนะครับ เต็มไปหมดเลย นี่คือ Bixby Routine แต่เมื่อเราเปิดใช้งานแล้วเนี่ยเราขี้เกียจเข้าไปตรง setting เพื่อหามันใช่ไหมเรากดจุด 3 จุดด้านบนนี้นะแล้วกด settings จากนั้นให้เปิดตรงนี้ครับ show Bixby Routine on app screen มันก็จะสร้างตัวไอคอนขึ้นมาตัวหนึ่งบนหน้า app screen ซึ่งผมทำไว้แล้วนะฮะมันจะอยู่ตรง ผมใส่ไว้ในนี้นะครับ นี่ Bixby Routine ของผมนะ ก็คือมันจะมาโผล่หน้าแถวๆนี้เราก็ลากใส่โฟลเดอร์ที่เราต้องการได้นะ ประมาณนี้ละกันนะครับ หวังว่าก็ นะน่าจะใช้กันไม่ยากนะนี่คือ Bixby Routine นะครับของ Samsung แล้วก็นั่นนะฮะที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับก็คือการแนะนำการใช้ Bixby Routine ของ Samsung นะหวังว่าไม่ได้ยากจนเกินไปแล้วหวังว่าจะเข้าใจง่ายจริงๆมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเพราะว่าเครื่องผมใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักแต่คนที่ใช้ภาษาไทยผมไม่ชัวร์นะว่าไอตัว Bixby Routine เนี่ยจะเป็นภาษาไทยตามด้วยหรือเปล่าแต่ผมคิดว่า ก็น่าจะเป็นนะน่าจะอ่านเข้าใจง่ายกว่านะครับลองไปเล่นดูแล้วกันนะผมคิดว่าน่าจะทำให้การใช้โทรศัพท์เนี่ย ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับผมก็ใช้มาสักพักแล้วแหละแต่คิดว่า น่าจะมาทำคลิปให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะหรือยังไม่รู้จักตัวฟังก์ชันตัวนี้ของโทรศัพท์ Samsung นะได้ลองใช้งานกันดูนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะครับไม่ได้สั้นไม่ได้ยาวเท่าไหร่ครับกำลังดีคลิปหน้าจะมีอะไรลองติดตามแล้วกันครับไปละวันนี้บ๊ายบายครับ